Shit, I think I changed. Things don't feel the same. I don't wanna play no games. Since I got this fame, it's been so hard to love again. Girl, your love's in vain. Now you feel that shame.
โอเค วันนี้มาพบกับผมมังงะทั้งกลุ่มนะครับ และวันนี้เราก็จะมาทำคลิป ROV และนี่ผมสุ่มแชทโลกนะครับ งั้นก็มาดูเซตไอเทมที่ผมออก แล้วก็มาดูวิธีการเล่นของเซลฟิตนะครับ งั้นก็เจอกันในเกมนะครับ โอเค และตอนนี้ก็อยู่ในเกมแล้วครับ ก็ผมตัดมาตอนที่เลเวล 3 นะครับ เนื่องจากว่าปิงครับ <laughs> เลยสู้ช่วงต้นเกมแบบว่า 2-3 นาทีนี้เราสู้กับมอทอสไม่ได้นะ ผมเลยต้องตั้งหลักก่อน แล้วก็พยายามหาคลิป และเซตไอเทมอันแรกผมออกแบบเจาะเกราะอันเล็กนะครับ เพื่อเราจะได้เจาะมอทอดเข้านะครับ มอทอด มอทอด ก็มอทอด แล้วก็ต่อไปจะเป็นออกรองเท้าเกราะ เพื่อเอาง่ายๆนะครับ ถ้าเจอพวกไฟเตอร์ แนะนำให้ออกรองเท้าเกราะดีสุดนะครับ พวกแพนด้าอะไรเนี้ย มอทอสให้ออกรองเท้าเกราะมันช่วยเราเยอะเลย ตอนนี้ผมก็ลงล่างเลยนะ ตอนแรกจะกระโดดแรดแต่ไม่ได้ เอา <laughs> อาริสกับนี่แทน แต่เกือบได้ลาวิลแล้วนะเมื่อกี้ ตอนนี้หิวมาก เฮ้ย แรดเห็น เข้าไป <laughs> เฮ้ย โดนสวนนะครับ โอ้โห โดนแรดไถ นี่ก็โดนตีกลาง <laughs> ตำแหน่งไฟเตอร์ ผมคิดว่าควรเดินแบบช่วยเพื่อนอะลงกลาง ถ้าล่างแบบว่าล่างกำลังไปสวนก็ช่วยเติมนะครับ แบบว่าบนเราเคลียร์คีปเสร็จก็สามารถไปช่วยล่างได้นะครับ ถ้ามีสกิลแบบวิบวับไปกลับได้เร็วอะ ก็ตอนนี้มอทอสเล็งผมเลยนะครับ แค้นอะไรเนี่ยครับเนี่ย แค้นอะไรครับผมเนี่ย เอาดิ เอา ผมมีดูดเลือดอะ เอา 2 1 3 มาหมด ไม่แตก โอเค แตกละ โอเค ตอนนี้ก็เคลียร์คีปด้วยสกิล 2 นะครับ เพื่อที่เราจะได้ดูดเลือด นี่ พอเคลียร์เสร็จก็
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
อย่าเพิ่งกลับบ้าน
super creep กำลังถูกส่งออกไป
เอาเลือดก่อน ก็ใกล้เต็มแล้ว แล้วก็ชิ้นที่ 3 ผมจะออกแบบตัดเลือด เพราะว่ามอทอสอะ skill 2หรือว่า skill 2มันอะดูดเลือด ที่มีแบบดาบรอบตัว มันสามารถดูดเลือด ผมก็เลยเอามันมา <laughs> ก็เลยออกตัดเลือดแทน โอเค ซานิสล่างตาย สวยมากเลย carry ตานี้เจอ carry ดีนะ โอเค ตอนนี้เราก็พยายามกลับเลนนะ ไปเคลียร์เลนตัวเอง ก็ฐานะ fighter ก็
ไอ้สัตว์
แบบนี้ครับ ต้องเดินไปเดินมานะครับ ถ้าใครบอกว่า fighter แบบ act สาวไม่ได้ ไม่มีตัวตน มีครับ เพราะว่าเราไปแท็กคีปเขาไงครับ นั่นแหละ ตอนที่เขาเห็น ก็ ตำแหน่ง fighter ก็ไม่ได้แย่นะ ถ้าเราเล่นดีก็มีคนชม ถ้าเราเติม fight บ่อยๆ ก็มีคน ไม่ได้ ก็ไม่มีคนว่าอะไรเรานะ ตอนนี้ผมก็เห็นซานิสมันเอา buff นะ ผมเลยรอลาดเอา โดดตอนนี้แหละ สวย ได้ buff มา เดี๋ยวนะ เอ๊ะ ตาย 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 อ่ะ กลับไปสวนแม่งเลย สู้ตาย ดีเรามีระเบิด ตู้ม ตาย เฮ้ย เดี๋ยว อลิส อลิส ตอนนี้อลิสมานะ อลิสสู้ อลิสนะ เธอเป็นแท้งนะ จะมาสู้กับเราได้ยังไง ตอนนี้ผมคิดจะกระโดดเอาเลือด แล้วก็เอาป้อมต่อ ก็ เล่นพวกตำแหน่งอะไรแบบนี้ ตาต้องไวนะ โอเค ได้อลิสมาอีกตัว ตอนนี้ผมถอยก่อนนะ เผื่อว่าผมกลัวว่าผมสู้กับมอทอสไม่ได้ พยายามเอาเลือดมาก่อน เวทเลส เวทอะไรแบบนี้ พยายามทำเกม แต่ว่าเรื่อง object เราไม่ต้องทำก็ได้นะ ให้หน้าที่ของป่าแล้วก็ carry ทำกัน ส่วนเราก็มีหน้าที่เดินเกม เวทป่า เคลียร์ creep ที่เพื่อนไปไม่ทัน อะไรประมาณนี้ซะมากกว่า ตอนนี้ผมก็มาดัก ผมคิดว่าแรดมันน่าจะขึ้นนะ เคลียร์ creep เสร็จขึ้น เดี๋ยวมันขึ้นจริงไหมเนี่ย อ้าว แล้วก็ลงไป แรดตัวนี้เล่นเป็นนะ เดี๋ยวนะ ตอนนี้ เดี๋ยวมันเห็นเราเหรอ เฮ้ย นาย เขาคง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เดี๋ยวนะ เฮ้ย เฮ้ย ลาวิว เฮ้ย อันติไม่ถึงนะ เดี๋ยวเดินตามเลย ดูท่าทางเขาไม่ค่อยสนใจผมสักเท่าไหร่ เฮ้ย กระโดดได้หนึ่งตัว ลาวิวเลย ตอนนี้ก็จัดป้อมต่อเลย ก็ไม่มีอะไรมาก ผมก็พยายามเวทบูเขาตลอดแหละ เพราะว่าซานิกก็ไม่ต่างกับมาคอสนะ เพราะว่าต้องใช้บูเหมือนเนี่ย ต้องใช้ buff ฟ้าเหมือนกัน บู <laughs> พูดแล้วติดปากเลย เฮ้ย เดี๋ยวได้มอทอสปะเนี่ย เฮ้ย เอเลนดอร์ นายแน่มาก แฮร์รี่แทงป้อมให้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย แรด แรด ซานิกด้วย ก็ตานี้ผมก็ไม่ได้ทำอะไรมาก เฮ้ย ตายหนึ่ง โอเค สวย ถอยได้ไหมเราเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย สวน สวน ก็เล่นซานิกนะ ก็อย่าไปกลัว เมื่อกี้ผมกะจะไปดักมัน แต่ว่ามันเปิดแมปก่อน มันรู้ เดี๋ยวเอาเลือดจากพวกนกก่อน ช่วงเลทเกมแบบว่าเลเวล 10 13 อะไรเนี่ย ถ้าเราดูดเลือดได้ไม่ต้องกลับบ้านนะ พยายามอยู่ พยายามดูดเลือดจากพวกคีปมอนสเตอร์ป่าอะไรแบบนี้ ตอนนี้เราก็ยังไม่เสียสักป้อมเลย ก็ชิวๆเลยตานี้ ก็ตาที่แล้วที่ผมอัดคลิปนะ แพ้ครับ ต้นเกมนี่เล่นอย่างดีเลย ผมเล่นหยานป่า
อีห่า
ใช่ ต้นเกมนี่แบบดีเลย
ไม่ตายอย่างนี้ก็เหี้ย
อยู่ๆก็แครี่เวทป่า
อ่า
เวทจนตัวเองเกิดน่ะ ไม่ใช่เวทป่าฝั่งเรา เอ้ยเดี๋ยวนะ ไปหนึ่งที ได้ไหมเนี่ย เออ สตันเยอะมากเลย เมื่อกี้ เฮ้ย เฮ้ย เอ้า เฮ้ย อย่าบอกนะ รอดเฉย รอดได้ไง เฮ้ย เมื่อกี้นี้ โอ้โห รอดครับผม <laughs> เพื่อนนะ เพื่อนเติมไฟทันมากเลย เติมไฟได้เร็วมาก ต้องชมเลย สวย ตอนนี้ก็น่าจะได้เวลาจบแล้ว ถ้าไม่จบมันจะจบเรานี่แหละ ผมว่าเกม ROV สมัยนี้แบบว่าอ่อนข้อให้ไม่ได้แล้ว
สัตว์แม่งแบก
แบบว่าเราเห็นใจมันแบบให้เวลามันได้เกิดอะไรแบบเนี้ย แพ้อย่างเดียวครับ เพราะว่าเราชนะต้นเกมใช่ป่ะ แต่ท้ายเกมเราแพ้มันไง เพราะมันเลือกตัวเลทเกมมา โอเค ตอนนี้ก็ชนะนะ รอดูก่อนว่าใครจะได้ MVP อ้าว เดี๋ยวเมื่อกี้ อ้าว เขาเตะเราครับ <laughs> เล่นดีนะ ดูดิ แล้วเล่นดีขนาดนี้เตะเราเฉยเลย ก็เราก็ได้ MVP ไปนะครับ ก็ สกินอะไร อะไรนะ Inosuke ใช่ <laughs> จำชื่อมันไม่ค่อยได้เลย ก็ได้คิว 6 ตายนี่กี่ตัวนะ ไม่ดูเลย ก็ทีมไฟท์ผมเข้าได้ถึง 61.9% เลยนะ ก็ถือว่าดีนะ ก็เท่าๆกับ carry เลย แต่เราทำ damage น้อยกว่า carry ไง ก็คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เรื่องมังงะนี่คือ ขอพักก่อน ขอให้ผมได้ไมค์ใหม่ ได้ไมค์อันใหม่ก่อนนะ ถึงจะได้ทำ และตอนนี้ผมก็ทำงานด้วย แทบจะไม่ได้ทำคลิปเลย อันนี้ก็ทำคลิปเกือบ เที่ยงคืนอะตัดเสร็จก็เที่ยงคืนพอดี